อยากเป็นเซเลบซูเปอร์สตาร์คุณต้องใช้น้ำหอมชุดนี้นะครับแม่ดาราชมกันเยอะเหลือเกินนะครับว่าต๊าชจึ้งยืนหนึ่งนะครับ การตลาดหนักมาก โฆษณาเยอะมากอีดอกดาราชมตลอด วันนี้นะครับต้องมาดูนะครับว่ามันจะสมคำล่ำลือจริงไหมนะครับ โอ้โห เลื่อน TikTok ไปก็เจอแต่มาดามฟิน มาดามฟิน โดยเฉพาะนะครับ Fin in black นะครับกับ Fin in love นะครับสีดำกับสีแดงนี่นะครับ โอ้โห ถูกพูดถึงบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับ ก็ผมจะเลือกจากสีที่ผมชอบที่สุดนะครับ ไปยังสีที่ผมชอบน้อยที่สุดนะครับ ก็คือดำแดงเขียวนะครับผม อันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คนอื่นอาจจะชอบสีเขียวมากกว่าผมก็ได้นะครับ หรืออาจจะชอบสีแดงมากกว่าสีดำก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบสีดำอันที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากตัวสีดำนี้ก่อนนะครับ สีดำนะครับ Fin in black นะครับ ไม่รู้เป็นญาติอะไรกับ Men in Black หรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดดูเลยนะครับ กลิ่นมันออก spicy เข้มๆนะครับ มีเบอร์กามอตนะครับ มีลาเวนเดอร์นะครับ มีวานิลาด้วยนะครับ แล้วก็มี green apple นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ คือกับผมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นเหมือนของกินมากนะครับ ถ้ามีวานิลานะครับ มีแอปเปิลนะครับ หรือมีช็อกโกแลตอย่างเงี้ยผมจะชอบมากเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากโดนกลิ่นนะครับ <laughs> คือใช้แล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้ต้องโดนกลิ่นแน่เลยฉันนะครับ ก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ กลิ่นกระจายตัวได้ดีมากนะครับ ขนาดอยู่ตรงนี้นะครับยังได้กลิ่นเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็แรงทีเดียวนะครับ กลิ่นมันเหมือนเครื่องเทศนะครับ เผ็ดๆแบบเครื่องเทศ อย่างที่บอกเลยครับ ถ้ามีกลิ่นเหมือนเครื่องเทศของกินเนี่ย ผมจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของหญ้าแฝกด้วยนะครับผม ซึ่งมันทำให้รวมๆแล้วเนี่ยดูเซ็กซี่นะครับ ลึกลับเย้ายวนน่าค้นหานะครับ เหมาะกับให้คุณผู้หญิงนะครับมาปลดกระดุมเสื้อทีละเม็ดเลยนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ อ่า แล้วกลิ่นมันเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับ ที่จะเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ อืม ใช่ครับ แต่จริงๆมาดามฟินเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมว่ามันเหมือนของผู้ชายมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่อยากมีกลิ่นตัวแบบผู้ชายก็ได้นะครับแมนๆเท่ๆดีนะครับ กลิ่นต่อไปนะครับ กลิ่นที่สองนะครับ กลิ่น Fin in love นะครับ สีแดงนะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูเลยนะครับผม อืมกลิ่นมันออกหวานๆฉ่ำๆครับผม มีลูกแพรนะครับ แล้วก็มีเมลอนนะครับผม แต่ที่เด่นชัดเลยคือกุหลาบสีแดงครับผม สมชื่อสมสีมาเลยนะครับ สีแดงเลยนะครับ หวานหวานฉ่ำๆนะครับ Floral Fruity นะครับ อ่ากลิ่นมันเหมือน ลูกคุณหนูน่ารักสดใสนะครับ แล้วก็เอาแต่ใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าดมแล้ว น่าฟัดแขนตัวเองนะครับ ผมก็เป็นกลิ่นที่ทำให้เรา อยากจะฟัดคนได้เหมือนกันนะครับ เทียบเคียงของน้ำหอมต่างประเทศได้เลยนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับ รองลงมาจากสีดำครับ กลิ่นสุดท้ายนะครับ กลิ่นมอร์ฟินนะครับ เฮ้อไม่ใช่มอร์ฟีนนะครับผม ไม่ใช่มอร์ฟีนตามโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวจะหลอนนะครับ คิดถึงหมอคิดถึงพยาบาลขึ้นมานะครับ ผมจะลองฉีดดูนะครับผม เออแต่แม่งเหมือนมอร์ฟีนจริงๆว่ะ กลิ่นมันเหมือน กลิ่นมันดูสังเคราะห์เหมือนน้ำยาในโรงพยาบาลนะครับ เออ เออมันเหมือน มันเหมือนกลิ่นโรงพยาบาลจริงๆครับผม เป็นกลิ่นที่ดูแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดขี้เหร่นะครับ มันดู อบอุ่นอบอุ่นโรแมนติกนะครับ อารมณ์เหมือน คนเป็นโรคนะครับใส่ชุดพยาบาลใส่ชุดคนไข้นะครับ แล้วก็รอให้หมอมาปลอบประโลมใจอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ
ฮะ
อืม ก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบน้อยที่สุดนะครับ มันละมุนละมุนนะครับ ก็โอเคนะครับ กลิ่นถือว่าเบาสุดในสามกลิ่นนะครับ อืมอ๋อกลิ่นมันเหมือน green apple นะครับ floral fruity นะครับผม แล้วก็ อ่าพวกผลไม้สีเขียวนะครับ ตามสีจริงๆนะครับผม อืม ก็โอเคครับ ไม่ถึงขนาดขี้เหร่นะครับ แต่ว่าเป็น กลิ่นที่ผมชอบเป็นระดับสามนะครับ จริงๆเรื่องน้ำหอมก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ ของผู้หญิงก็สามารถฉีดของผู้ชายได้นะครับ ผู้ชายก็สามารถฉีดของผู้หญิงได้ครับ ผมเนี่ยชอบน้ำหอมผู้หญิงมากเลยนะครับ เพราะอ้ายพอฉีดแล้วมันจะไปเข้าวงร่วมวงกับผู้หญิงได้ดีเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน เข้ากับผู้หญิงได้ง่ายครับกลิ่นผู้หญิง แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นผู้หญิงมันก็ นุ่มกว่าผู้ชายด้วยครับ มันดูบางกว่านะครับ ผู้ชายมันแมนบางทีกลิ่นมันเข้มไปนะครับ บางทีมันก็อาจจะฉุนหนักเกินไป แล้วเรื่องน้ำหอมก็ไม่มีผิดมีถูกครับ แล้วแต่นะครับ แล้วยิ่งน้ำหอมแต่ละกลิ่นเนี่ยถ้ามาฉีดที่ตัวนะครับ มันก็จะแตกต่างบุคลิกออกไปอีกนะครับ เพราะกลิ่นตัวคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนก็ลองหากลิ่นที่เหมาะกับตัวเพื่อนเองนะครับ อย่างผมว่าผมว่าผมเหมาะกับสีดำของกลิ่นนะครับ ใช้แล้วมันเออโอเคอะดูแบบ อืม เหมาะกับเราดีอะครับ อยากโดนกลิ่นครับ <laughs> ก็ท้ายนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อยู่ด้านใต้นะครับ เหมือนเดิมครับ ที่ตะกร้าเหลืองนะครับ ครบสามสีแล้วนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ จากมาดามฟินโดยตรงเลยนะครับ ไม่ให้เพื่อนไปเลือกของก๊อปนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนทุนน้อยนะครับ ผมก็แนบแบ่งขายให้เพื่อนด้วยนะครับเผื่อใครทุนน้อยนะครับ อยากจะไปทดลองฉีด โดยราคาที่ไม่แพงมากนะครับ จริงๆน้ำหอมเขาก็หลักร้อยนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็มนุษย์มนาทั่วไปก็สามารถซื้อได้นะครับ สามสีนี้ก็เป็นสามสียอดฮิต แล้วก็ขายดีที่สุดของมาดามฟินแล้วนะครับ ผมได้รวบรวมมาให้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาสีอื่นนะครับ สามสีนี้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดหัวใจนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดบันทึก หรือกดแชร์ออกไปนะครับ ให้เพื่อนคุณได้เห็นกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้คุณมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้มากนะครับ แล้วก็เฮงเฮงเฮงไปตลอดปีเลยนะครับ สาธุเก้าเก้าเก้าครับ